ครับอันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะเพื่อนเราก็อยู่ที่บุญสมรถบ้านนะเพื่อนอยู่ที่แยกท่าพระขอนแก่นนะ ก็ก่อนเลยสะพานลอยมานะอยู่ซ้ายมือนะตรงกับสะพานลอยเลยเพื่อนๆ ก็ถูกสุดของคลิปนี้นะข้างในมีเพียบเลยเราค่อยๆดูกันไปนะเพื่อนๆ อ่าถูกสุดเนี่ยหกหมื่นห้าพันบาทแล้วก็มีค่าน้ำมันคนพามานะสำหรับรถไซส์ข้างนอกนี่นะเพื่อนๆมีให้ ห้าพัน บาทนะสำหรับคนพามาเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ถูกสุดก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะ ก็บางคันผมรู้ราคาบางคันไม่รู้ราคานะเพื่อนๆก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะ เพราะว่าน้องน้องเซลล์ยังไม่มานะเรามาเช้าเกินไปนะแต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์น้องเซลล์ไว้ให้นะน้องไลออนนะเพื่อนๆ ก็อย่างคันนี้เพื่อนๆนี่เลยเป็นตัวเตี้ยหน้าแชมป์ละเพื่อนๆเป็นแม็กห้ารูร้อยล้อเดิมยางเดิมคู่ตัวเลยแล้วก็ได้เป็นพื้นปูกระบะ แล้วก็ smart cab ก็คือ cab เปิดได้ นี่คันนี้ผมรู้ราคาเพราะว่าเขามีราคาอยู่นะ ก็เบื้องต้นเนี่ยอย่างคันนี้เปิดมาเท่าไหร่ก็ลดไปก่อนเบื้องต้น ห้าพัน บาทนี่แล้วก็ที่นี่ก็มีเขาเรียกว่ารับประกันอะหลังการขายให้ด้วยนะ อ่าขั้นต่ำเนี่ยสามเดือน ถือ ห้าพัน กิโลมีแน่นอนนะเพื่อนๆอ่าได้พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดาห้า speed นะแล้วก็ซีดีหนึ่งแผ่นแอร์เย็นเพลงเพราะ สมัยนู้นยังย้อนกลับไปเนี่ยยังไม่มีแอร์แบ็กนะ นี่ อ่ะดูกันสดๆเลยเพื่อนๆนี่เป็นเกรดตัว E ตัวเตี้ย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปีสิบสองนี่ ก็ ถือว่าโอเคนะรถสิบกว่าปีนี่ประมาณนี้เหลือแค่มาทดลองขับแล้วดูเลขไมล์นะเพื่อนๆนี่ทรงนี้ หน้าแชมป์ นี่ รถหลุดไฟแดงไปละ ส่วนคันนี้ถ้าสีดำเหมือนเดิมผมก็ยังชอบรุ่นนี้อยู่คันนี้ไม่ไม่แม่นใจราคานะนิสสันนาวาร่านะเพื่อนๆนี่ ก็เข้าไร่เข้าสวน นี่โอ้ย ส่วนคันนี้อ่ะคันนี้มีราคาไปดูหน่อย คันนี้ตัวเตี้ยแม็กห้ารูร้อยเหมือนกันแล้วก็ อ่าเพนบุกบะมีให้ แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะซีดีหนึ่งแผ่นแอร์แบ็กมีแล้วนี่น่าจะเป็นเกรดตัว G นะให้ผมเดานะ อ่ะดูพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆนี่ เป็นเปิดแคปได้ สองแสนเก้าพัน บาทอ๋อแต่ปีมันลึกหน่อยเป็นปีศูนย์แปดนะเพื่อนๆเป็นเกรดตัว G ตัว G ก็จะมีแอร์แบ็กนั่นเองนะ อ่าแดชบอร์ดเดิมเลยเห็นไหมเพื่อนๆไม่มีรอยระเบิดฉีกขาดโครงสร้างเดิมสวย นี่แล้วก็ แบบนี้เลยซอกนงซอกใน ใช้งานได้อีกยาวๆนะเพื่อนโฉมนี้โฉม smart cab หน้ามันจะไม่หล่อเท่าแชมป์นะแต่มันก็ใช้งานได้นะ ยางเริ่มต้องเปลี่ยนละเพื่อน ทรงมันได้อยู่นะทรงมันสวยอยู่นะ สวยอยู่ อ่ะส่วนคันถัดมาเอาคันถูกสุดก่อนเลย หกหมื่นห้าพัน บาทก็จะเป็นสีแดงนี่ นี่ สีแดงแบบนี้นะเพื่อนๆ น่าจะเก็บสีมาแล้วล่ะ มันล็อกอยู่อ่า แล้วก็ สีเก็บมาแล้วนะ ปีหกเก้าด้วยทะเบียนต่อภาษีหกเก้า นี่ส่วนคันนี้เดี๋ยวมาดูให้นะอันนี้เป็นมือหมุนนิสสันนาวาร่าอันนี้ก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เข้าไร่เข้าสวนพวงมาลัย power เอ่อ ซี ดี มีแอมด้วยเกียร์ธรรมดาห้า speed อ่ะเดี๋ยวผมดูคันนี้ให้ก่อน นี่เข้าโอ้มันล็อกเพื่อนๆคันนี้มันล็อก แต่ก็โอเคนะไม่ค่อยเคยเห็นสีแดงคันนี้เท่าไหร่นะ อืม ถือว่าโอเคนะ ส่วนคันนี้เป็น ดีแม็ก ทะเบียนชัยภูมิ นี่ สีเดิมเลยร่องรอย ไม่มีการเคลียร์สีเลย ล็อกเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แม่นใจราคานะเป็น ดีแม็ก อ่า เอส แอล เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้าละเรียบร้อย อันนี้เป็นด้านหน้านะส่วนด้านในก็จะมีแรปเตอร์ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันบางคันก็มีราคาติดนะบางคันก็ไม่มีราคาติดนะเดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ นี่บุญสมรถบ้านนะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไอ้แรปเตอร์ หล่อๆเลยเพื่อนๆจากล้านหกล้านห้าเหลืออยู่แค่นี้เองเพื่อนๆเฮ้ แปดแสน เก้าหมื่นเก้าพันบาทก็คือเก้าแสนนั่นเองนะหายไปแบบเยอะเหมือนกันนะราคาหายไปเกือบหกแสนอ่ะเออ แล้วก็ได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดด้วย ไมล์แปดหมื่นสองพันกิโลนะสีเทา ขับหล่อๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ แต่ว่า อ่าข้อเสียคือกินน้ำมันนิดหนึ่งแค่นั้นเองประมาณแปดโลลิตรนะ ที่ อ่ามันเป็นของเล่นของคนมีเงินนะในน้ำมันแปดโลลิตรนะพี่เนาะ มันกินเยอะไปหน่อย เออเมื่อเทียบกับกระบะทั่วไปเขาก็อยู่ที่ประมาณสิบโลสิบสองโลลิตรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นเบาะ เบาะหนังผสมแบบผ้าคล้ายๆอ่ากำมะหยี่อ่ะนี่ดูดีเลยแล้วก็ปัก แรปเตอร์ นี่เบาะปรับไฟฟ้านะเกียร์ ออโต้แบบนี้เลย หล่อ ทุกอย่าง perfect มากคันนี้ สีเทาด้วยขับไปโอ้โหประตูแน่นมากขับไปยังไงก็หล่อ ใช้งานด้านหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยคันนี้สวยมาก นี่แบบนี้เลยเพื่อนๆ แล้วก็โอ้โหน้ำหนักประตูดีมากอันนี้ได้ roll bar ด้วย ล้อ ล้อแบบนี้เลยเป็น บี เอฟ Goodrich นะ เป็น All Terrain นะนี่ ยางเดิมคู่ตัวเลยเนาะพี่เนาะ
เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เมื่อวานนี้ครับเปลี่ยนให้
ยางใหม่เขาด้วยเนาะ เพราะว่ายางเดิมผมว่าไม่เห็นขอบขาวมันเนาะ แต่นี้มีขอบขาวให้ ล้อ ล้อเดิมเลยเหรอพี่
ใช่ครับแต่ว่ายางเปลี่ยนเมื่อวานเปลี่ยนให้เมื่อวาน
อืม ยางมาใหม่เมื่อวานเลยนะ มี มีเจ้าของยัง
ยังครับ
เอ้ย คันนี้เคยไปรอบนึงแล้วไหม
อีกคันหนึ่งครับ
อีกคันนึงเนาะ
ครับ
เออ แต่ว่าได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะเพื่อนๆเขาคันนี้เรียกว่านางฟ้าเลยเนาะ
คันนี้ขายไปแล้วนะขายแล้วรอส่งอย่างเดียว
คันนี้รอส่งมอบขายไปแล้ว เจอเนื้อคู่แล้ว ด้านหลังมีที่ล็อกด้วย ไม่ต้องกลัวไฟท้ายหาย กล้อง กล้องมีด้วยนะ กล้องมีตรงโลโก้นะ นี่โลโก้ฟอร์ดตรงนี้ โอ้โห หล่อมากคันนี้ ใครสายกระบะนะ คันนี้เลยไม่ควรพลาด ราคาจับต้องได้ โอ้โห หล่อ หล่อมาก ให้ยางใหม่สี่เส้นเนี้ย เส้นหนึ่งก็เป็นหมื่นละ เส้นหนึ่งหมื่นกว่าบาทก็ต้องมีนะเพื่อน ขึ้นอยู่กับผ้าใบหกชั้นหรือเก้าชั้นนะ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะ แต่หล่อมาก ส่วนด้านนี้ นี่ ด้านนี้ก็ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท เบื้องต้นเนี่ย รถปีสิบสองนะ เพื่อนลดไปก่อน เบื้องต้น ห้าพัน บาทก่อน นะฮะ เป็นค่าน้ำมันคนพามานั่นเองนะ ไมล์วิ่งไปแสนสี่เท่านั้นนะเพื่อน เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันโล นี่ ให้แบบนี้เลยนะ นี่ สีขาว นี่ มีเพียบๆเลย แล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะเพื่อนๆ อ่ะ ส่วนด้านนี้ นี่ ด้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะ อ่า เป็นสี่ประตูแล้วเพื่อนๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ไมล์สองแสนสามหมื่นหกพัน รถปี สองพันสิบแปด นะ นี่ ไฟหน้าเป็นลูกแก้วละเรียบร้อย ถือว่าหล่อๆ ที่นี่หล่อทุกคัน แล้วก็พื้นกระบะมีให้ แล้วก็ อ่า ที่สำคัญนะ ที่นี่มีราคาตัดพ่อค้าด้วยนะ ต้องแอบมากระซิบใน ในรถนะเพื่อน พี่เขาบอกว่า มีราคาตัดพ่อค้านะ ใครเป็นพ่อค้านะเพื่อนๆ จะเปิดเต็นท์เปิดอะไรอย่างเงี้ย แบ่งปันนะเพื่อนๆ อาชีพเดียวกันนะ เราแบ่งปันได้ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่มีแอร์หลังด้วยนะเพื่อนๆ น่า ประมาณนี้ แล้วก็ด้านนี้ขับสี่สำหรับบรรทุกกระหล่ำนะ ติดโค้งติดคอกอะไรเงี้ย ขับสี่ได้เลย ขับสี่ ล้อเดิมยางเดิมหมดเลย แล้วก็มีสน็อกเกิลด้วยนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปียี่สิบสามเลยเพื่อนๆ รถแค่ประมาณสองปีกว่าๆ ไม่สามหมื่นสามพันโลนะ แล้วก็มีวินด้วย นี่ วินติดตั้งไว้พร้อมลุยเลย บันไดข้าง พร้อมลุย โอ้ สายลุยแต่ทำไมเป็นเกียร์ออโต้นะ แปลกดีนะ มีกล้องแถมให้นะ แล้วก็พวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะเพื่อน อืม สวยอยู่นะ นี่ แบบนี้เลยกันชนใหญ่ๆหนาๆ แล้วก็เดี๋ยว อี พี สองนะติดตามนะเพื่อนมีรถอีกเพียบๆเลย แล้วเราค่อยๆเก็บไปก่อน โอ้โหคันนี้มาใหม่เพื่อนๆเป็น Prado นี่ สวยเรียบหรูดูหล่อดูดี หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะนี่อ้าวไม่ใช่โทษทีเป็น Land Cruiser นะ สามพัน ดีเซลนะเพื่อนขับสี่นะอ๋อ Prado นะ Prado นะที่เขาเรียกกันนะ ก็ ไม่เทียบ เป็นกิโลก็ประมาณแสนเก้ารถปีสิบสอง นี่ สวย ไฟหน้าเป็นลูกแก้วละเรียบร้อย ลายล้อแม็กคล้ายๆ Fortuner เลย แต่ขาวมุกเลยนะเพื่อน ภายใน Prado ปรับไฟฟ้าเพื่อนๆโอ้โหลายไม้ เนียนกริบ ได้ขับรถที่แบบว่าไม่ซ้ำใครนะ แล้วก็ราคาอะไหล่อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเข้าศูนย์โตโยต้าได้นะ ดูดิข้างหลัง เข้าไปแบบว่าเหมือนแบบ เจ้าสัวตรวจงานน่ะ นี่ มาจากสงขลานะ แต่ว่าคันนี้ขึ้นมาก่อนน้ำท่วมนะ ไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันจะท่วมนะเพื่อนๆ confirm ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ก่อนเนาะ อ่า น้องไลออนนะเพื่อนๆ นี่ อ่า มีเบอร์น้องไลออนก็คือ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม นะ ก็ติดต่อน้องไลออนได้ทั้งโทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เลยนะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวพาดูที่เหลือ อี พี สอง นะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ